สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเสด็จไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 ณ เขาหินเหล็กไฟ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระสิริโฉม ในฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น ผ้าไหมพื้นเรียบ สีเขียวต้นเกต ซึ่งเป็นต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระภูษาผ้าไหมมัดหมี่ลายช่อดอกเกต สีเขียวอันเป็นสีประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงติดเข็มกลัดอัญมณีสีเขียวล้อมเพชร ซึ่งมีรูปงูเล็กขดกับลูกศร อันเป็นสัญลักษณ์และปีนักษัตรประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 ปีนักษัตรตรงกับปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก จึงได้นำปีนักษัตรและพระบรมนามาภิไธยเดิมของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวคือ ประชาธิปกศักดิเดช ซึ่งคำว่าเดชแปลว่าลูกศร ดังนั้นพระราชลัญจกรประจำพระองค์จึงเป็นรูปพระแสงศรมาใช้ในการออกแบบ